Pointer อัจฉริยะตัวนี้ที่บอกเลยว่าจะทำให้การพรีเซนต์คุณเป็น professional เลยกับเจ้าตัว Norwii เอ็น เก้าห้า เอส ตัวนี้นี่เลย มันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยนี่ การเชื่อมต่อบลูทูธ การใช้ทดแทนเมาส์ สามารถปรับในส่วนของตัวสไลด์ซ้ายขวาเลื่อนสไลด์ได้ ควบคุมเสียง และจะมีจอ โอ แอล อี ดี ด้วย รองรับทั้งจอมอนิเตอร์หรือจอที่เป็นพรีเซนต์ต่างๆที่ใช้กับตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ได้ด้วย นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของตัวเซนเซอร์หรือว่าตัว pointer ที่สามารถชี้ได้ทั้งในจอและนอกจอ มีในส่วนของตัวไฮไลท์แล้วก็ตัว mark กำกับไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเจ้าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ก่อนที่เราจะไปดูฟีเจอร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง unbox เจ้าตัว Norwii เอ็น เก้าห้า เอส ตัวนี้ดูก่อนดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้กันแล้วบ้าง ไปกันเลย อย่างแรกก็แกะกล่องนะครับ อ่า นี่ก็จะมีในส่วนของตัวเคสมาให้ด้วยนะ นี่ฮะ เปิดออกมาครับ ข้างในนี่เลย นี่มีทั้งในส่วนของตัว pointer มาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสายนะครับ สาย ยู เอส บี A to C นะครับ นี่เลย A to C แล้วก็จะมีในส่วนของสาย นี่มีสายคล้องนะครับ สายคล้อง ใครที่อยากจะเอาไปใช้ present แล้วกลัวมันหาย หรือต้องการที่แขวนที่เก็บของมัน ตัวนี้มีสายคล้องมาให้ด้วย สุดท้ายของเราก็คือตัว pointer ของเรานั่นเอง หน้าตาแบบนี้เลย นี่ ช่องเก็บในส่วนของตัว ยู เอส บี C ใส่เป็นตัว dongle นั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะเชื่อมต่อแบบเป็นมีตัว dongle ไว้ตัว receiver ไว้รับสัญญาณ ตัวนี้มีตัว Type C มาให้ด้วย เขามีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ คู่มือหนามาก ใครใช้ไม่เป็นนะครับ มีข้อมูลเขียนบอกหมดเลยนี่นะครับ มีรูปประกอบด้วย โอเค นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัวอุปกรณ์ที่แถมเข้ามาในกล่องนะครับ เดี๋ยวไง เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันเลยดีกว่าว่าทำได้จริงเหมือนที่โม้ไว้หรือเปล่าเหมือนกันครับ มาเลย เริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่าว่าการเชื่อมต่ออย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้าตัวเนี้ยมันมีในส่วนของตัวที่เป็น receiver ที่เป็น Type C เนาะ แล้วก็การเชื่อมต่อแบบบลูทูธ ซึ่ง Type C ก็ง่ายมากครับ อย่างมากเราก็แค่เสียบไปที่ตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรา นี่ครับ เราก็แค่เสียบเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ของเราโน้ตบุ๊กไปปุ๊บ ใช้งานได้แล้วนี่เห็นไหมใช้งานง่ายมาก นี่ก็คือการเชื่อมต่อแบบตัวในส่วนของตัว ยู เอส บี dongle กรณีแบบว่าไม่อยากจะเสียบตัว Type C หรือว่าที่บ้านไม่ได้มีในส่วนของตัวพอร์ตที่เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อง่ายๆครับ อย่างแรกเลย เราอันนี้ขออนุญาตเก็บคืนที่เดิมก่อนฟึบอ่ะ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะ นะครับ เราปิดไปที่ switch off ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเรากดปุ่มลูกศรไปทางซ้ายค้างไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่องปึ๊บ หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า pair ขึ้นมาอ่าทีนี้เราก็ไปที่อุปกรณ์ของเราที่จะเชื่อมต่อด้วย อย่างเช่นในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็เข้าไปที่ตัวบลูทูธของเรา ซึ่งพอเข้าหน้าจอบลูทูธเสร็จปุ๊บเราก็กดเพิ่มอุปกรณ์ ค้นหาอุปกรณ์ นี่ครับ แล้วเราก็เจอแล้วกับเจ้าตัว pointer ของเรา แล้วก็กด connect เรียบร้อยครับ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย ก็เดี๋ยวลอง test ให้ดู นี่ครับ นี่นะฮะนี่สามารถใช้งานได้นะครับ pointer นี้สามารถใช้งานได้เลย ไม่ต้องใช้ในส่วนของ Present อย่างเดียวนะครับใช้ในส่วนของหน้าจอปกติก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันโอเคครับนี่ถือว่าการเชื่อมต่อใช้งานง่าย สามารถเชื่อมต่อได้แค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองครับต่อมาครับผมเดี๋ยวเรามาใช้ในส่วนของการ present ต่างๆมาดีกว่าว่าแต่ละปุ่มนี่มันใช้งานอะไรยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับปุ่มด้านบนนะครับปุ่มนี้ก็คือเหมือนปุ่มคลิกนั่นเองเรากดคลิกไปเรื่อยๆก็จะเป็นการเลื่อนสไลด์อัตโนมัตินะครับแค่กดมันก็จะเลื่อนแล้วแล้วถ้าบางทีในกรณีถ้ามันสไลด์ไปแล้วเราทำยังไงเรายังมีในส่วนของปุ่มด้านล่างตรงนี้สองปุ่มนี้ครับ คือไว้สำหรับกดเลื่อนไปเลื่อนกลับได้สามารถเลือกได้ว่าจะไปทางไหนนะครับผมนี่เลย และที่สำคัญนะครับในส่วนของการที่เราจะทำไฮไลท์ต่างๆหรือ pointer ต่างๆนะครับสามารถใช้งานง่ายมากเพียงแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียวเลยครับผมอย่างเช่นเราต้องการจะใช้ในส่วนของโหมดที่เป็นการซูมนี่ครับเรามีข้อมูลเห็นไหมในกล้องผมกดค้างไว้ สามารถซูมตัวอักษรต่างๆนะครับต่างๆสามารถให้เห็นได้ใหญ่ชัดมากยิ่งขึ้น หรือบางที เราต้องการจะเปลี่ยนโหมดการเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆครับเรากด double click หนึ่งรอบปั๊บปั๊บ กลายเป็นโหมดเมาส์แล้วเมาส์อันนี้มันคือในส่วนของตัวเมาส์แล้วเรากดปกติก็คือการเลื่อนหน้าถอยหลังนั่นเองแต่ถ้าเราจะเปลี่ยนไปในโหมดของการที่จะเป็นไฮไลท์หรือเป็น pointer นี่เป็นโหมดเลเซอร์นะครับซึ่งอันนี้ไม่ได้ขึ้นที่จอเรานะครับ สามารถออกนอกจอได้ด้วยกรณีที่ไม่ได้ใช้กันในส่วนของจอ แอล ซี ดี ครับซึบนะ สามารถเป็นเลเซอร์ได้ด้วยเป็นไงเจ๋งไหมในโหมดฟังก์ชันต่อไปชี้อันนี้จะใช้ได้เฉพาะในส่วนของในหน้าจอของโปรแกรมต่างๆเท่านั้นนะครับนี่เลย ในส่วนของโหมดโฟกัสนี้เราจะสามารถโฟกัสเฉพาะข้อความที่เราต้องการได้ นะครับแค่ double click ตรงปุ่มตรงกลางเท่านั้น ใช้งานง่ายมากนอกจากนี้นะครับในส่วนของเจ้า pointer ตัวนี้มันยังสามารถแทนในส่วนของตัวเมาส์ได้ด้วยอย่างที่พูดไป ไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของ pointer เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเราต้องการจะวาดรูปหรือต้องการจะปรับอะไรต่างๆสามารถ control ได้ที่เจ้าตัวนี้เลยที่ด้านข้างของ pointer นี้นะครับจะมีในส่วนของตัวปุ่มที่ไว้วาดเขียนแล้วก็ในส่วนของตัวปรับระดับเสียงด้วยเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูกันเลยดีกว่าอย่างเช่นที่เราต้องการจะเขียนข้อความอะไรสักอย่างบนที่ ตัวสไลด์ของเราเราก็กดคลิกหนึ่งครั้งกึ๊บ ห้าจะมีรูปดินสอขึ้นมา แล้วก็เขียนได้เลยนี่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 สามารถเขียนได้เลยนะครับผมนี่เขียนอะไรเขียนอะไรเขียนได้เลย ซึ่งอันนี้ไม่ได้อยู่บนสไลด์ของเราด้วยนะเจ๋งไหมไม่จำเป็นที่ต้องใช้อุปกรณ์แต่ถ้าเราเขียนเสร็จแล้วเฮ้ยเราอยากลบทำไงกดถอยหลัง ตรงนี้มาหนึ่งทีปั๊บอ่านหายหมดเลยเพราะงั้นมันสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะครับสามารถทั้งเขียนและลบภายในแค่ปุ่มตรงนี้เท่านั้นนอกจากนี้นะครับใครที่อยากจะปรับระดับเสียงบางทีใน present ของเรามันมีในส่วนของตัววิดีโอต่างๆนะครับเราสามารถกดปุ่มข้างล่างค้างไว้ได้เลยนี่เห็นไหมข้างล่างมันขึ้น gain gain เสียงมาเห็นไหมกล้องถ้าเราต้องการจะเอาเสียงให้มันเบาลงเราก็กดเราก็กดมือของเราลงไปเสียงกลายเป็นศูนย์แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มเสียงขึ้นเราก็แค่ยกมันขึ้นมา อ่าเห็นไหมเจ๋งไหม นี่สามารถเอาลงนี่ เอาขึ้นนี่แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า pointer ตัวนี้ มาดูในส่วนของตัวจอกันเลยดีกว่านะครับซึ่งในส่วนของตัวจอเนี่ยก็จะมีตัวเลขหรือมีค่าอะไรต่างๆ บอกอยู่นั่นเองนะครับ อย่างตอนนี้นะครับที่เรากำลังใช้อยู่นี้คือมีขึ้นสัญญาณการเชื่อมต่อแบบปกตินั่นเอง มีการแจ้งบอกแบตเตอรี่ และที่สำคัญในส่วนของตัวเวลาตัวนี้มันสามารถเซตและให้ sync เวลาในเครื่อง พี ซี ของเราได้ด้วย เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะต้องการดูเวลาในส่วนของตัว pointer นี้ระหว่างการ present นะครับก็สามารถเซตให้มัน sync กับ พี ซี ได้ หรือว่าในบางทีที่อยากจะจับเวลาในการพูดของตัวเอง ก็สามารถเซตเวลาที่ตัวเองจะพูดได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นสาย present มือโปรต้องการเวลา present ที่กระชับไวและมีรอบเวลาที่แน่นอน สามารถเซตที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และสุดท้ายนะครับที่สำคัญมากๆเลยสำหรับเจ้าตัว Norwii เอ็น เก้าห้า เอส ตัวนี้นะครับยังมีในส่วนของโปรแกรมนะครับที่สามารถปรับแต่งต่างๆได้ด้วยนะครับ นี่เลยกับเจ้าโปรแกรม Norwii Presenter นะครับ เพียงแค่เราเสียบในส่วนของตัว ยู เอส บี ที่เป็นตัว dongle นะครับตัว receiver เข้ากับตัวอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็จะมีโปรแกรมตัวนี้ให้สามารถใช้งานได้แล้วทันทีนะครับ ทีนี้ในส่วนของโปรแกรมนี้มันทำอะไรกันได้บ้าง ในส่วนของตัวโปรแกรมนี้ครับสามารถ setting ได้หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเปิดปิดฟังก์ชันต่างๆที่เราใช้งาน เช่น บางทีเราต้องการใช้งานตัวเลเซอร์ สามารถเปิดปิดได้ หรือตัวไฮไลท์ตัวโฟกัสของเรานะครับสามารถเปิดได้หมดเลย สามารถแทนเมาส์สามารถแทนเลเซอร์ได้เลย ในส่วนของตัวเลเซอร์ต่างๆก็เราก็สามารถปรับขนาดของเลเซอร์นะครับให้สามารถเล็กใหญ่ได้หมดเลยนะครับรวมถึงในส่วนของตัวสีได้ด้วยนี่ อันนี้ต้องการแบบต้องการเลเซอร์แบบทึบต้องการเลเซอร์แบบเป็นรูวงใหญ่ หรือบางทีสไลด์ของเรามีสีแดงเยอะ เราอยากให้เปลี่ยนเป็นสีอื่นเราก็สามารถ setting ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้สามารถเซตได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฮไลท์ ตัวไฮไลท์นี้ก็สามารถปรับในส่วนของตัวความใหญ่ของวงที่เราต้องการได้ รวมถึงขนาดความมืดด้านข้างสไลด์ของเราที่เราต้องการจะให้โฟกัสมากน้อยขนาดไหนครับ สามารถเซตค่าได้เช่นเดียวกัน รวมถึงในส่วนของตัวซูมของเรานะครับ ตัวซูมเนี่ยก็สามารถปรับได้เลยนะว่าจะให้ซูมวงเล็กขนาดไหนใหญ่ขนาดไหน ต้องการกรอบวงสีอะไรนะครับ รวมถึงในส่วนของตัวระยะการซูมว่าจะให้ซูมกี่เท่านะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้อย่างง่าย ๆเลยนะครับ รวมถึงการเซตค่าต่างๆนะครับ สามารถมีคู่มือต่างๆนะครับ บอกได้ในนี้ได้เลยนะครับ มีในส่วนของตัววิธีการใช้งานให้ให้ใช้งานได้อย่างง่ายๆ หรือใครที่แบบว่าไม่ถนัดอยากจะปรับแต่งอะไรต่างๆ ในนี้ก็สามารถมา setting เองได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะมีคู่มือวิธีการกดต่างๆ ใครอยากปรับก็มาปรับตรงนี้ก็ได้เลยสำหรับใครอยากดูตัวสเปคตัวนี้แบบละเอียดละเอียดนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นในจอนี้เลย และสำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ ที่ร้าน IT City ของเรานะครับก็ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรา หรือใครไม่สะดวกก็ไปที่หน้าร้านของเรา IT City ของเรามีวางจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับ ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับเจ้าตัว Norwii เอ็น เก้าห้า เอส ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกันด้วย ยังไงหาซื้อกันได้ที่ร้าน IT City ทุกสาขานะครับ วันนี้ผมคอปก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่ชมรีวิวของเราครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ